ดูดวงชาวราศีพฤษภ ดูใจตัวเองให้ดี ชะตาเหมือนเล่นตลก อำนาจบารมีวาสนา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดเต็ม เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในดวงชะตา ดูใจตัวเอง สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นท่านจะรู้สึกฮึกเหิม มีอำนาจ แต่ระวังนะครับ มันอาจจะหลงระเริงได้ชาวราศีพฤษภดวงชะตาโดดเด่นด้วยอำนาจบารมีวาสนา เจริญรุ่งเรืองด้วยทรัพย์สินเงินทองชะตาเหมือนเล่นตลกนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาแปรเปลี่ยนผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดนะครับ สิ่งดีๆจะบังเกิด โชคชะตาของท่านได้ค้นพบได้พบได้เจอนะครับ เจอกับอะไรบางอย่างนะครับ ดูใจตัวเองให้ดูนะครับเพราะว่าอะไรบางอย่างมันซ่อนมันแฝงเอาไว้ จัดแจงตามแบบแผน ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นในดวงชะตา โชคชะตาของท่านตกตำแหน่ง มีข่าวดี ข่าววิวาห์ข่าวมงคลนะครับ การมองการไกลถึงอนาคต ปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตา การลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ หมุนเวียนวงล้อแห่งวัฏจักร จัดแจงตามแบบแผนนะครับ ถ้ารู้สึกอึดอัดให้รีบปรับปรุงแก้ไข ยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี อำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษามุ่งตรงไปข้างหน้านะครับ เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ อย่าเพิ่งท้อถอยเด็ดขาดในโชคชะตานะครับ ความร่ำรวยความประสบเร็จมีโชคมีลาภจะเกิดขึ้นในโชคชะตาในกลางปี ดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมาย กล้าได้กล้าเสียนะครับแสงสว่างบังเกิดปักธงนะครับ โชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาเกิดความสับสนงงงวยในโชคชะตา บุญกุศลวาสนาอำนาจบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา มีเกณฑ์ชะตาเปลี่ยนแปลงพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายนะผมอำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษานะครับ มีดดาบปักตรงกลางตัวนะครับกระวนกระวายกับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เกิดความเร่าร้อน เกิดความร้อนแรงนะครับ เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเอาหาเอาจริงเอาจังนะครับ มีดปักตรงกลางตัวรู้สึกย่ำแย่นะครับ กลางปีอดทนนิดนึงนะครับ แต่ภาวะจิตใจของท่านเหมือนเล่นตลก ด้วยอำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ จะรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่นะครับ แต่โชคชะตาตกตำแหน่งมีอำนาจนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษานะครับ จะได้ดีเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ ตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินนะครับ แทบจะแบกภาระทนไม่ไหว ทุ่งข้าวเหลืองอลามความแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีนะครับความร่ำรวยตกตำแหน่ง เอ็ม เพส นะครับโชคชะตาของท่านมีเงินมีทองแต่อึดอัด นะครับไม่สามารถใช้ได้ ครับท่านอาจจะรู้สึกอึดอัดรู้สึกว่าข้าพเจ้าได้เงินมาก็ต้องนำไปใช้หนี้ข้าพเจ้าได้เงินมาก็ต้องไปจ่ายนู่นจ่ายหนี้ข้าพเจ้าได้เงินมาก็เหมือนนกน้อยในกรงทองไม่สามารถใช้เงินก้อนนี้ได้ ครับผมม้าพยองเกิดขึ้นในโชคชะตา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดี นะครับสิ่งดีๆจะบังเกิดนะครับดวงชะตารับทรัพย์หรือโชค นะครับมีดดาบดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตา ครับ โชคชะตาของท่านอาจจะโดนบีบบังคับดาบล้อมรอบปิดหูปิดตารู้สึกปัญหาปัญหาต่างๆเกิดซ่อนเร้น โชคชะตาแห่งความรักท่านนี่ยังโสดจะได้มีแฟน ท่านที่มีแฟนอยู่แล้วจะได้สุขสมสมหวังดังใจหมายอะไรบางอย่างจะเล่นตลกกับความรู้สึกของท่าน นะครับท่านควร เป็นไปตามแบบแผนประเพณีกฎบ้านกฎเมืองนะครับกฎนรกกฎสวรรค์นั้นมีนะครับทำตามแบบแผนครับเขาว่ากันยังไงท่านก็ทำไปตามนั้นอย่าผิดแผกแหวกแนวแล้วดวงชะตาของท่านจะมีโชคมีลาภ เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีปฏิปดอยในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์ นะครับมีดดาบปักตรงกลางใจ นะครับปัญหาต่างๆเกิดขึ้นนะครับซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งตรงไปข้างหน้า นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษานะครับปราบประหารศัตรูหมู่มาร นะครับโชคชะตาเจอกับเรื่องราวต่างๆเยอะแยะมากมาย จัดแจงตามแบบแผนประเพณีรื่นเริงสุขสันต์หรรษานะครับในหัวคิดแต่เรื่องเงินในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงิน นะครับโชคชะตาของท่านควรที่จะต้องตัดสินใจ นะครับ เรื่องไม่ใช่เรื่อง นะครับเราแวดระวังให้ดี นะครับ ถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชคนะครับเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดด นะครับแสงสว่างจะส่องแสงมาสู่ตัวท่านนะครับ นะครับปัญหาต่างๆเข้ามานะครับเกิดความราบรื่นแช่มชื่นเป็นไปได้ด้วยดีนะครับเกิดความคล่องตัวจิตใจของท่านจะอ่อนโยน ครับอ่อนโยนเป็นพิเศษนะครับดาบสองคมเกิดขึ้นนะครับจับด้านไหนก็เจ็บ นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นจากการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายแสงสว่างส่องตะเกียงถึงแล้ว นะครับกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาฟ้าดินหนุนนำโชคชะตาแปรเปลี่ยนผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด นะครับจะมีใครบางคนนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนานะครับผมและต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาด นะครับตัดสินใจทันทีทันใด นะครับ สิ่งดีๆจะบังเกิดนะครับผมจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน นะครับการชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเพทุบาย นะครับโชคชะตาแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ นะครับ โชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาแปรเปลี่ยนนะครับผมการชิงไหวชิงพริบกับใครบางคนนะครับตกตำแหน่งครอบครัวเลี้ยงดูครอบครัวอำนาจบารมีวาสนา ยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีนะครับเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้านะครับแสงสว่างบังเกิดโชคชะตามีใครบางคนนำพามาให้ นะครับเงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ นะครับถ้วยทองเบื่อหน่ายกับปัญหาต่างๆโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งที่ดีครับแต่ท่านอาจจะรู้สึกเบื่อ นะครับผมแก้ไขเรื่องราวต่างๆเยอะแยะมากมาย ชะตาชีวิตเหมือนเล่นตลกนะครับดูใจตัวเองครับ นะครับปล่อยใจให้สบายๆเดี๋ยวถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาจะดีเอง นะครับมองการไกลถึงอนาคตดวงชะตาจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จ นะครับผมปกปิดซ่อนเร้นอย่าไปสนใจกับใครบางคนที่ทำให้ท่านรู้สึกย่ำแย่ นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆสิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์ นะครับสิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านแล้วครับถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks นะครับผมสนับสนุนทางช่องได้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆครับ สวัสดีครับ